สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ ทำกับข้าวแลงนะครับ วันนี้จะผัดถั่ว ผัดเผ็ดถั่วใส่หมู เปิดแก๊สแล้วครับ น้ำมันใส่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาผัดเผ็ด ถั่วใส่หมูนะครับ ถั่วก็ซอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หมูหั่นเป็นที่เรียบร้อยครับ พริก โขลกเรียบร้อยแล้ว อ๋อน้ำมันร้อนใส่กระเทียมลงไปนะครับ ใส่พริกแกงลงไปครับคั่ว คั่วให้หอม เหยาะน้ำนิดหน่อย ใส่หมูลงไปครับ คั่วให้หอม อ่าใส่น้ำน้ำโคลงไปก่อนนะครับ คั่วให้หอม ใส่ถั่วลงไปครับ ใส่ถั่วลงไปผัด คนไปคนมา ปิดฝาไว้สักกำ รอมันสุก เอาฝาออก คน ใส่ผงชูรสไปหน่อย คน ชิมดูหน่อย อืม ใส่น้ำตาลนิดหน่อย คน รอสักกำ สุกกระปด ใกล้สุกแล้ว โรยใบมะกรูดลงไปให้หอม นะครับนี่ใบมะกรูดนะครับ คน สุกเป็นที่เรียบร้อย ปิดแก๊ส สุกเป็นที่เรียบร้อยครับกับข้าวหุงฮ้อนๆสุดยอดเลยครับ ผัดถั่ว ผัดเผ็ดถั่วใส่หมูนะครับ